สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีเปิดเผยหนึ่งร้อยอันดับรายชื่อสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคเพื่อไทย เริ่มที่ลำดับที่หนึ่งพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอิน ลำดับที่สองนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ลำดับที่สามนายประเสริฐจันทรรวงทองลำดับที่สี่นายชูศักดิ์สิรินินลำดับที่ห้าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงลำดับที่หกนายเกรียงกันตินันลำดับที่เจ็ดนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจลำดับที่แปดนายสุชาติตันเจริญลำดับที่เก้านายสุทินคลังแสงลำดับที่สิบนายชัยเกษมนิติสิริ ลำดับที่สิบเอ็ดนายสมศักดิ์เทพสุทิน ลำดับสิบสองนายวิสุทธิ์ชัยนรุณลำดับสิบสามนายจาตุรนต์ฉายแสงลำดับที่สิบสี่นายไพโรจน์โล่สุนทรลำดับสิบห้านายนพดลปัทมะลำดับที่สิบหกนายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ลำดับที่สิบเจ็ดนายประยุทธ์สิริพานิชลำดับสิบแปดนายอดิศรเพียงเกตลำดับสิบเก้านายนิคมบุญวิเศษ ลำดับยี่สิบนางสาวขัตติยาสวัสดิผลลำดับยี่สิบเอ็ดนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลลำดับยี่สิบสองนางประวินุชอินทปัญญาลำดับยี่สิบสามนายสุรเกียรติเทียนทอง ลำดับยี่สิบสี่นายจิตติพจน์วิริยะโรจน์ลำดับยี่สิบห้านายดนุพรปุณกันลำดับยี่สิบหกนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด ลำดับยี่สิบเจ็ดพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีลำดับยี่สิบแปดนายสุธรรมแสงประทุมลำดับยี่สิบเก้านางสาวลินทิพรวริณวัชระโรจน์ ลำดับสามสิบนางสาวศรียาดาปาลิมาพันธ์ ลำดับสามสิบเอ็ดนางสาวเพ็ญชิสาหงอุปถัมภ์ชัย ลำดับสามสิบสองนางสาวละอองติยภัยรัตน์ ลำดับสามสิบสามนายณณัฐหงชูเวศลำดับสามสิบสี่นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติลำดับสามสิบห้านายเชิดชัยตันติสิริน ลำดับสามสิบหกนายก่อแก้วพิกุลทองลำดับสามสิบเจ็ดนายขจิตชัยนิคม ลำดับสามสิบแปดนายเอกพรรักความสุข ลำดับสามสิบเก้านายธนุศักดิ์เล็กอุทัยลำดับสี่สิบนายธนพงษ์ธนเดชากุลลำดับสี่สิบเอ็ดนายรุ่งเรืองพิทยศิริลำดับสี่สิบสองนางวราพรตั้งภากร ลำดับสี่สิบสามนายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์ลำดับสี่สิบสี่นายสมชัยอัศวชัยโสพลลำดับสี่สิบห้านายอุเมธนัทปานเดลำดับสี่สิบหกนายเพชรวัฒน์วัฒนพงศ์สิริกุลลำดับสี่สิบเจ็ดนายรัฐกิจเฮงตระกูลลำดับสี่สิบแปดนางสาวอุบลกัญญาอมรศิลป์ ลำดับสี่สิบเก้านายธงทองนิพัทธรุจิ ลำดับห้าสิบนายเพชรธรรมมนลำดับห้าสิบเอ็ดนายสมเกียรติตันติธนไพศาลลำดับห้าสิบสองนายอนุสรณ์ไกรวัฒนุสรณ์ ลำดับห้าสิบสามพลตำรวจตรีรังสรรค์คชไกรลำดับห้าสิบสี่นางสาวนภัทรากมลรักษาลำดับห้าสิบห้านายนิทัศน์ศรีนนท์ลำดับห้าสิบหกนายสุขุมพงษ์โง่นคำ ลำดับห้าสิบเจ็ดนายอภิยุทธ์ณกาลสินธุ์ลำดับห้าสิบแปดนายบรรจงศักดิ์วงศ์รัตนวรรณลำดับห้าสิบเก้านายกองตรีพิสิทธิ์พิพัฒน์วิไลกุล ลำดับหกสิบนายศรีเมืองเจริญสิริลำดับหกสิบเอ็ดนายสิทธิชัยกิตติธเนศวร ลำดับหกสิบสองนายชานันยอดหงส์ลำดับหกสิบสามนายนรวิทย์ล่าแหล่ง ลำดับหกสิบสี่นายสุกิจพรหมสิริลำดับหกสิบห้านายประสบสารสมัครลำดับหกสิบหกนายชุมสายศรียาภัยลำดับหกสิบเจ็ดนายประพัฒน์จงสงวนลำดับหกสิบแปดนายสรพันธ์คุณากรวงศ์ ลำดับหกสิบเก้านายสุชาติธาดาดำรงเวช ลำดับเจ็ดสิบนายสนธยาเล่าล่าง ลำดับเจ็ดสิบเอ็ดนายสหัสชัยอนันตเมฆ ลำดับเจ็ดสิบสองนายกองเอกวิสารเตชะธีรวัฒน์ลำดับเจ็ดสิบสามนายสมนามเหล่าเกียรติลำดับเจ็ดสิบสี่นางสาวตรีชดาศรีธาดาลำดับเจ็ดสิบห้านายธนวัฒน์เพ็งดิต ลำดับเจ็ดสิบหกนายอนงล่อใจลำดับเจ็ดสิบเจ็ดนายวีรวัฒน์โอสถานุเคราะห์ลำดับเจ็ดสิบแปดนายสุรยุทธ์ทวีกุลวัฒน์ลำดับเจ็ดสิบเก้านายจักรินทร์พัฒน์ดำรงจิตลำดับแปดสิบนายวราวุธยันเจริญลำดับแปดสิบเอ็ดนายกฤษเอื้อวงศ์ลำดับแปดสิบสองนายสุรชัยเบ้าจันยาลำดับแปดสิบสามนายภูวเดชนพฤทธิ์ลำดับแปดสิบสี่นายสุวรรณน้ำใจดี ลำดับแปดสิบห้านายวิสิทธิ์เตชะธีรวัฒน์ ลำดับแปดสิบหกนายมานพจรัสดำรงนิตลำดับแปดสิบเจ็ดนายนิกรชัดเดล ลำดับแปดสิบแปดนายเกรียงเดชเข็มทองลำดับแปดสิบเก้านายเผ่าภูมิโรจนสกุลลำดับเก้าสิบนายกิติลิ่มสกุลลำดับเก้าสิบเอ็ดนายชัยวัชรงค์ ลำดับเก้าสิบสองนายจักรพงษ์แสงมณีลำดับเก้าสิบสามนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ ลำดับเก้าสิบสี่นางสาวณหทัยทิวไผ่งาม ลำดับเก้าสิบห้านางนลินีทวีสิน ลำดับเก้าสิบหกนายพิชัยนฤทธพันธ์ลำดับเก้าสิบเจ็ดนายพงศกรอันนพพร ลำดับเก้าสิบแปดนางพวงเพชรชุนละเอียดลำดับเก้าสิบเก้านายสนธยาคุณปลื้มและลำดับที่หนึ่งร้อยนายภูมิธรรมเวชยชัย สำหรับรายชื่อที่น่าสนใจในบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยโดยจัดลำดับ safe zone ที่จะได้เป็นสสตั้งแต่ลำดับหนึ่งถึงสามสิบหรือสี่สิบที่นั่งทั้งนี้ในสิบสามอันดับแรกจะเป็นระดับนักการเมืองรุ่นเก่าที่มีตำแหน่งหน้าที่สำคัญในพรรครวมถึงเป็นคนที่ได้ควบคุมการเลือกตั้งในภาคต่างๆประเภทบ้านใหญ่แต่ที่น่าจับตาต่ออีกส่วนหนึ่งคือลำดับตั้งแต่แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยซึ่งพ้น safe zone ได้เป็นสสส่วนใหญ่อยู่ในกรรมการบริหารพรรคหรือเป็นทีมคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจและทุกชื่อมีลุ้นเป็นรัฐมนตรีด้วย